คนจะพาเหรอตอนนี้เขามาเจียงกัน ออกไป
พระคุณเจ้ากำลัง
ติดเสาเออน่ะตอนนี้อีก
ยกโครงเหล็ก เป็นฐาน
ออกไปแต่ไหนติดยา
สำหรับตั้ง ถังน้ำ นี่คือแท่งน้ำ เมื่อนั้น ยกเสาเมื่อนี้ ออกเหล็กแล้ว กำลังยก เหล็กขึ้นไปล่อง ถังน้ำสองถัง
เจียงแล้วก็มาข้างนี้ก็
โบราณเพิ่นว่า ขุดน้ำบ่อกอศาลา
ยกขึ้นมาก่อน
ย่อขาคนเฒ่าปลูกต้นไม้ได้ส้นห่มบังเงา ได้บุญ24 ชั่วโมงเพิ่นว่า หลวงพ่อสมภพเพิ่นว่าพาไว้ หรือว่าในพระพุทธศาสนา พุทธสุภาษิตเพิ่นก็ว่าไว้ อารามะโลปาวนะโลปาเยชนาเสตุกาลกาปปัญจะอุทปานันจะเยททันติอุปสยังเตสังทิวาจะลัตโตจะสทาปุญญังปวัตติเพิ่นว่า ธรรมถาศีลสัมปนาเตชนาสักขคามิโนเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกแบบนั้น
ผู้ใด สร้างอารามปลูกสวนสงวนป่าขุดน้ำบ่อ ไม่หยังอ่ะ ครับครับครับ พระคุณเจ้ากำลังซอยกัน
ยกตัวนี้ไปเลย
ไทยให้ศรัทธาตนญาติโยมเบิง แต่ละมือแต่ละเว้นพระคุณเจ้า ลังมือก็ได้ทายลังมือก็บ่ได้ทายนะ เพิ่นเฮ็ดเวียก ซอยงานวัดพระศาสนา ญาติโยมก็อนุโมทนา หลายคนหลายท่านก็ถวายการอุปถากอุปถัมภ์ ถวายน้ำดื่มน้ำปานะถวาย บักม่วงบักมั่นนะถวายของสม ถวายกำลังใจพระคุณเจ้าขออนุโมทนาเด้อ ฮะ แม่นติ ผู้อยู่ลุมบ่ยากติขาบ่สั่นติผู้จะถึงขาสั่นแล้ว
เดี๋ยวมาทางที่
น้ำ ที่ดึงน้ำจากสระนี่ ขึ้นเทิงแท่งใส่สองถัง ไว้สำหรับ รดน้ำต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นนะยามแล้งสิได้อาศัยน้ำ หดที่บ่ได้เหี่ยว
ยกขึ้นนะ